ก็ยังไปช่วยในเรื่อง
นะคะ
ทำฝายปลูกต้นไม้ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่แต่ก็ต้องรักษาสมดุลกับคนที่บ้านด้วยเหมือนกันค่ะ
นั่นสิคะกำลังจะถามอะค่ะ
<laughs> ค่ะ
ว่าครอบครัวต้องการการดูแลไหมแล้วก็น้องปลื้มได้มีบทบาทในด้านช่วยเหลือครอบครัวไหมอะค่ะ
จริงๆ ถ้าช่วงก่อนที่ยังไม่ได้ตรวจพบสุขภาพทั้งปัญหาอะไรมากมายของคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยค่ะ เราก็ทำแบบค่อนข้างเต็มที่มากค่ะเวลาไปไหนก็จะถูกคุณแม่บ่นเสมอเหมือนกันค่ะคือเขาก็ห่วงว่าเราเป็นลูกคนเดียวเขาก็อยากให้เราทำงานเก็บตังค์อะไรให้มันมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็แบบตอนนี้เรายังมีแรงอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยเราควรที่จะ ออกไปตั้งแต่ตอนเนี้ยปฏิบัติธรรมมันก็ควรจะแบบ ไปศึกษาตั้งแต่ตอนเนี้ยดีกว่าที่จะมารอให้สังขารมันร่วงโรยไปอะไรประมาณเนี้ยค่ะซึ่งเมื่อก่อนเราก็คือทำงานมีรายได้ดีเราก็โอเคเราก็ไม่ได้ซีเรียสค่ะเราก็ออกตลอดค่ะออกตลอดเสมอมาค่ะ ก็ ยิ่งถ้าเผื่อออกตามป่าตามเขาก็คือชอบเป็นคนชอบอยู่ป่าอยู่เขาอะไรทำนองนี้ค่ะ
ธรรมชาตินะคะ
ใช่แต่ว่าหลายๆเดือนที่ผ่านมานี้ก็อยู่ในช่วงเปลี่ยนงานค่ะเราก็ต้องแบบประหยัดนิดนึงอย่าแม่บ่นค่ะเพราะว่าการเป็นจิตอาสาเราก็ต้องมีค่าใช้จ่ายที่เรารับผิดชอบในส่วนของค่าเดินทางอะไรแบบพวกนี้ค่ะแต่ว่าเราก็ยังสามารถช่วยเรื่องของแรงงานหรือว่าทักษะความรู้ที่เรามีอะค่ะอย่างช่วงนี้ก็จะเห็นคนเสียชีวิตเยอะขึ้นเนาะก็ไปช่วยเป็นพิธีกรงานฌาปนกิจหรือว่างานพระราชทานเพลิงศพให้
เดินทาง อือฮึ ค่ะ
บ้างค่ะอืม
ค่ะพี่ปุณเคยได้ยินนะคะว่าการที่เราไปช่วยงานในงานโดยเฉพาะยิ่งงานศพเนี่ยมีกุศลสูงทีเดียวนะคะ
อ๋อ
ไม่ทราบว่าเป็นเช่นนั้นหรือเปล่าแต่รู้สึกว่าน่าชื่นใจนะคะก็คือแบบครั้งสุดท้ายที่เขาจากไปเราก็ได้ไปมีส่วนร่วมส่งเขานะคะ
ค่ะ
อืม
ตอนเด็กๆใช่ตอนเด็กๆจะถูกห้ามค่ะคนจีนเหมือนกับเขาไม่อยากให้เด็กไปงานศพอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้เริ่มเรียกกันแล้วค่ะ
อนุโมทนาด้วยค่ะ อืม
<laughs> ไปช่วยตรงนู้นตรงนี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะเป็นบทบาทที่ดีมากเลยใช้ความสามารถในการพูดหรือการเป็น
ใช่
moderator ของเราค่ะ
ค่ะแต่ว่าถ้าเผื่อเราสามารถช่วยเขาก่อนที่จะสิ้นชีวิตได้ก็ยิ่งน่าจะดีเข้าไปใหญ่ซึ่งหนูก็คิดว่าแหมการเข้ามาอบรมงานของมูลนิธิกัลยาณการุณก็สามารถช่วยได้
ยอดเยี่ยมเลยค่ะก็แสดงว่าคิดถึงผู้คนนะคะตั้งแต่
นะคะ อืม อืม
คือก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเราก็ช่วยเขาแล้วหลังจากถ้าเกิดเขาจากไปเราก็ยังมีบทบาทแล้วก็เมื่อกี้พูดถึงคุณพ่อแม่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ท่านสุขภาพดีไหมคะตอนนี้
ตอนนี้ ก็ ไม่ดีกันทั้งคู่เลยค่ะ
ค่ะ และได้มีบทบาทช่วยคุณพ่อคุณแม่ด้วยใช่ไหมคะ
คือ ใช่ค่ะอย่างคุณพ่อตอนนี้เป็นมะเร็งระยะที่สี่อะค่ะ ตรวจเจอตอนระยะที่สี่เลยแต่ตอนแรกเราไม่ได้ถามเพราะเรา คิดว่าเขาแบบเหมือนกับผู้ชายเนอะเขาปากแข็งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆลึกๆเราก็รับรู้ได้ว่าเขาก็กังวลเหมือนกันตอนแรกเรา
เป็นมะเร็งส่วนไหนคะ
เป็นส่วนลำไส้อะค่ะแต่ว่า
อ๋อลำไส้เล็ก
ลำไส้ใหญ่
ลำไส้ใหญ่มั้ง
ลำไส้ใหญ่
ครับ
แล้วก็ตัดออกไปแล้วค่ะแต่ว่ามันมีส่วนที่กระจายอยู่ที่ปอดด้วยซึ่งตอนนี้ก็รับเคมีบำบัดอยู่อะค่ะเพราะว่าที่ปอดมันเหมือนเป็นแบบ จุดเล็กๆๆอะไรเงี้ยก็ผ่าตัดไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
อืม
อืม
ส่วนคุณแม่นี่ก็ เยอะค่ะ <laughs> คุณแม่เป็นความดันโลหิตสูงมานานแล้วเหมือนกันค่ะทานยามาหลายปีละแล้วก็หลังๆนี่มีหอบด้วยค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็จะมีกระดูกทับเส้นที่หลังเข่าเสื่อมขาบวม เคยผ่าตัดพังผืดทับเส้นประสาทที่มือไปด้วยนะคะแล้วก็ ล่าสุดตรวจพบต้อลมแต่ก็คิดว่าต้อลมมันไม่มีอันตรายอะไรมากก็ยัง ไม่น่าเป็นห่วงตรงตาเท่าไหร่อะค่ะ
แต่ดีแล้วค่ะเราก็จะได้มีการตรวจตาเป็นระยะนะคะเพราะตาก็เป็นอวัยวะสำคัญจัง
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วในด้านพุทธศาสนาเนี่ยคือพุทธศาสนาวันอาทิตย์เนี่ย ได้มีการใช้ความรู้หรือได้มีจิตอาสาด้านพุทธศาสนาแล้วมาเชื่อมกับ การศึกษาของมูลนิธิกัลยาณการุณไหมคะ
ถ้าเผื่อเป็นในเรื่องของ คืออย่างศูนย์พุทธศาสนาวันอาทิตย์ก็จะเน้นทางปริยัตินะคะเพราะฉะนั้นในส่วนของปริยัติก็จะไม่ได้มา เอามาเชื่อมกับการแพทย์เท่าไหร่เท่ากับการปฏิบัติอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันเป็นส่วนที่เรา เริ่มทำมาหลังจากที่เรียนตรงนั้นนะคะก็อย่างที่ในคอร์สก็จะมีสอนสมาธิบำบัดอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะหนูก็คิดว่าสามารถเอามาใช้ด้วยกันได้อะค่ะ
ค่ะ
ในบางบทบางตอนในชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วก็คุณปลื้มหรือน้องปลื้มเนี่ยได้เข้ามาหรือว่ารู้จักมูลนิธิกัลยาณการุณยังไงเหรอคะ
ตอนนั้นเห็นจาก Facebook ของรุ่นพี่ที่รู้จักกันคนหนึ่งค่ะแล้วก็ นึกถึงคุณพ่อที่ตอนนั้น ท่านผ่าตัดสองกล้องอะนะคะแล้วก็คืนแรกเขาจะปวดมากขยับนิดขยับหน่อยก็ปวดละอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเฝ้าไข้อยู่แล้วก็ไม่รู้จะช่วยยังไงเหมือนกันนะคะเพราะว่าเราก็กลัวมันไม่ถูกหลักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเดี๋ยวกลัวเขาจะปวดยิ่งขึ้นเงี้ยคืนนั้นก็จะไม่ได้นอนทั้งคืนเลยค่ะต้องช่วยเขาแบบเดี๋ยวจะเอียงทางนู้นจะเอียงทางนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบปกติ ไม่ค่อยได้สัมผัสกันเท่าไหร่ค่ะพ่อลูกอะไรเงี้ยตอนนั้นบวชชีด้วยก็เลยแบบว่า แต่ก็คือเข้าใจค่ะว่าสามารถจับได้นะพ่อแม่อะไรเงี้ยเราก็แบบเอานิ้วจิ้มจิ้มเอาอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเราแบบ ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันค่ะพอคิดว่ายังไงมันก็ต้องปวดค่ะเพิ่งผ่าตัดใหม่ๆอะค่ะ แล้วก็ หลังจากคืนนั้นผ่านไปอะค่ะก็ จะเดินจงกรมอะไรอยู่ใน นั่นแหละค่ะอยู่ในห้องที่เขาพักรักษาตัว
หมายถึงน้องปลื้ม เดินจงกรม่ในห้องตอนขณะดูแลคุณพ่อใช่ไหมคะ
ใช ใช่ค่ะเพื่อนตอนนั้นใช้สิทธิ์เจ้าหน้าที่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ แต่จริงๆก็ไม่เกี่ยวกับการคือตอนนั้นพักห้องเดี่ยวอะค่ะเผอิญว่ามีห้องว่างพอดีแล้วเราก็ เหมือนกับ เจ้าหน้าที่อาจจะเห็นว่าเราเป็นแม่ชีอะไรเงี้ยค่ะไม่ค่อยสะดวกท่านก็โอเคก็หาห้องเดี่ยว จนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่สะดวกให้ค่ะ
เราก็เดินจงกรมทำสมาธิอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่า ถ้าเกิดเราไม่ทำอย่างเงี้ย พ่อเราก็ต้องดูทีวีค่ะ <laughs> เขาจะอดไม่ได้ค่ะเขาจะต้องเปิดแต่ว่าตอนนั้นเขาก็อาจจะเกรงใจผ้าขาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็โอเคนอนก็ได้ปกติเขานอนดึกมากเลยค่ะเป็นคนไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่นะคะแต่ว่าตับแข็ง หนูก็เลยคิดว่า ปกติเขานอนตี 3ไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาแบบทำงานสายอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็แบบอยากให้เขาพักผ่อนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วช่วงที่เขาพักผ่อนเยอะเขาก็
อืม
หน้าตาผ่องใสขึ้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ระยะพักฟื้นเร็วมากค่ะคือวันต่อมาเขาลุก พอจะเดินอะไรได้แล้ววันที่3นี่ให้พยาบาลแรปพลาสติกแล้วก็เข้าไปอาบน้ำเองได้เลยอะค่ะ
อ๋อ
ถ้าเผื่อเป็นทางด้านสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ถ้าเผื่อมีความรู้ที่แบบปึกในระดับหนึ่งแล้วอย่างเงี้ยเราก็อยากกลับไป ทำให้กับคุณครูของเรามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่าคุณครูเป็นอาชีพที่เสียสละแล้วก็ไม่ได้รวยอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าตรงไหนที่แบบว่าเข้าไปแล้วคุณครูก็คือคุณครูของเราน่ารักอยู่แล้วแล้วท่านเปิดใจอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อแบบว่าเข้าไปทำให้คุณครูก็น่าจะดีส่วนกิจกรรมอื่นๆมันทำต่อเนื่องแล้วแต่วาระโอกาสอะไรอยู่แล้วอะค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ โอ้เห็นด้วยแล้วก็ชื่นชมนะคะที่ว่าคือกลุ่มแรกเลยที่น้องปลื้มคิดถึงที่อยากจะทำจิตอาสาในอนาคตคือคุณครูเยี่ยมเยี่ยมมากคือนอกเหนือจากคุณพ่อแม่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
เยี่ยมค่ะ แล้วก็ถ้าในอนาคตเนี่ยมีกิจกรรมของชมรมหรือมูลนิธิเนี่ยในด้านอื่นๆเช่นที่สัมพันธ์กับเรื่องศาสนาเนี่ยน้องปลื้มเห็นมีความสนใจมากน้อยแค่ไหนคะ
อ๋ออันนี้มีความสนใจมากอยู่แล้วค่ะเพราะว่า
อืม
ก็ศึกษามานานแล้วแล้วก็ช่วงหลังก็ปฏิบัติด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ แข็งแรงหรืออะไรขนาดนั้นเพราะฉะนั้นก็ถ้ามีการศึกษาเพิ่มเติมอะไรเงี้ยค่ะมันก็ดีแล้วก็ อย่าง เรื่องของการปฏิบัติบางอย่างการทำสมาธิอะไรมันก็นำมาช่วยเรื่องความเจ็บไข้ได้ด้วยค่ะมันก็มีความเกี่ยวโยงสัมพันธ์กันหมดอะค่ะ ค่ะหนูก็คิดว่าคนเราควรจะมีชีวิตอยู่บนความไม่ประมาทนะคะชีวิตอาจจะสั้นหรือยาวก็ได้แต่ว่าความหมายก็คือการที่ตอนนี้เรายังมีชีวิตอยู่อะค่ะเรายังสามารถทำสิ่งดีๆให้กับคนที่เรารักหรือว่าสร้างประโยชน์ให้กับส่วนรวมได้แล้วก็ที่สำคัญก็คือเราก็จะได้พัฒนาตัวเองให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ป่วยก็ถือว่าคุณมีลาภอันประเสริฐแล้วนะคะก็ขอให้รักษาสุขภาพที่แข็งแรงนั้นไว้แต่ว่าถ้าคุณป่วยแล้วนะคะคุณก็ยังสามารถสร้างปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้นกับตัวคุณเองได้นะคะคนป่วยจำนวนไม่น้อยที่พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสใช่ไหมคะบางคนหายจากอาการป่วยนั้นเลยนะคะแต่ว่าบางคนเนี่ยถึงแม้จะจากโลกนี้ไปเขาก็ยังใช้ชีวิตช่วงที่เหลืออยู่อย่างคุ้มค่าอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนะคะต่อคนที่รักรอบๆตัวก็ตามหรือว่าต่อเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายก็ตามค่ะสำหรับหนูก็มีจุด เล็กๆนะคะที่เป็นจุดที่ ไม่คิดว่ามีโอกาสที่จะทำได้อะค่ะก็คือตอนที่คุณพ่อผ่าตัดเนี่ยแหละค่ะก็คือเขายอมที่จะกำหนดสติตามที่เราแนะนำเนี่ยค่ะก่อนที่จะเข้าห้องผ่าตัดถึงแม้ว่าผ่าตัดเขาจะไม่ทำอีกเลยก็ตามเถอะแต่ว่ามันก็เป็นจุดหนึ่งที่โอเคนะนิดนึงก็ยังดีอะค่ะที่เขาแบบว่า
เราก็ปลื้มใจนะคะ
ใช่ที่เขาได้ทำแล้วก็หลังจากผ่าตัดก็หลังจากที่เขาป่วยอะไรเงี้ยเขาก็ดูมีท่าทีที่ อ่อนลงอะค่ะกับในครอบครัวหรืออะไรเงี้ยจากที่แบบถามไม่ค่อยอยากจะตอบอะไรเงี้ยคือตอนนี้กลับกันนะคะตอนนี้แบบอะไรเนี่ย <laughs> ไม่ขี้เกียจตอบแล้วอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็จะกลับกันก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ป่วยแล้วก็ครอบครัวทุกท่านด้วยนะคะหากสนใจข้อมูลข่าวสารของ
เคยได้ยินว่าคุณปลื้มหรือน้องปลื้มเนี่ยมีความสามารถด้านการเขียนอยู่บ้างหรือว่าชอบใช่ไหมคะ
ค่ะก็สมมติก็จะเป็นการเขียนเรียงความเนี่ยค่ะก็จะแต่งเรียงความประกวดได้รับรางวัลมาบ่อย
อืม
ค่ะแล้วก็มีแต่งกลอนบ้างเหมือนกันก็คือได้รับรางวัลยุวกวี
อ๋อ
ศรีแผ่นดินอะไรของชมรมเทพศรีกวีศิลป์อะไรเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะโอ้น้องปลื้มนี้เรียนทางวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็จริงแต่ว่ามีศิลปะหลายด้าน
ก็นานมาแล้ว ค่ะ จริงๆถนัดทางภาษาแต่ว่าเราเหมือนกับว่าภาษาเราถนัดแล้วเราอยากไปเรียนรู้อะไรที่
อืม
เรายังไม่รู้อะค่ะเราก็เลยไปเรียนในด้านที่เราถนัดน้อยลงมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมก็เป็นการขยายเพิ่มเติม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วงานเขียนเนี่ยค่ะคือเขียนแล้วยังไงต่อเขียนแล้วก็เป็นแค่บทกลอนบทกวีเหรอคะ